สวัสดีสุภาพบุรุษสุภาพสตรีมาอยู่กับบุรุษ หน้าตาดีอย่างผมนะครับผมมาอยู่กับจุนพายบ้านนอกเช่นเคยพี่น้อง นี่โคตรหล่อจะพาไปหาผึ้งหามิ้มเนี่ย <laughs> อะไรนะครับผมเดี๋ยววันนี้ตัดสินใจว่า น่าจะไปดูมิ้มมือสองที่ผมผูกไว้นะพี่น้องว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม เพราะว่าผูกไว้ประมาณสิบกว่าวันแล้ว ไม่รู้จะอยู่ไหมนะครับผมแต่ถ้าไม่อยู่ก็เลาะไปเรื่อยพี่น้องอ่ะนี่มีคนดูลูกให้นะครับผมเราจะไปหาข้าวมาห่อสักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นแบบไหนวันนี้จะมาหรือเปล่าครับเจอกันใน ในหมายเลยไป โอเคครับผมมาถึงหมายสิบเอ็ดรังที่เคยเจอครับเดินหาพักหนึ่งไม่เจอเลยพี่น้อง ไปดูรังเก่าที่เคยแขวนไว้ประมาณ สามสี่ รังที่ผ่านมา เขาทำแบบหัวน้ำนิดนึงพอฟักตัวหมดเขาก็ทิ้งไปเลยครับ ไม่ทำต่อแต่มาเจอรังนี้ข้างทางพี่น้องที่แขวนไว้เขาอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าหัวน้ำหวานจะดีไหมนะครับผม แล้วก็ดูทรงแล้วไม่ดีเลยพี่น้องฝนฟ้าทำเหมือนทำท่าจะตกอีกแล้ว เซ็งมาก <laughs> โอ้ยยังยังเบื่อเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคพี่น้องกลางจอเลยครับผม พร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะครับผม ควันพร้อม มาแล้วพี่น้อง ต่อยกระบอกควันผมเนี่ยโอ้โห ดูโคตรๆเลยพี่น้อง เอาหัวน้ำปิดตาครับ หัวน้ำปิดตาหัวน้ำปิดตา อือหือ เจ็บแมวเลยพี่น้องหัวน้ำเล็กกว่าเดิมนิดนึงครับ โอ้โห นึกว่าจะไม่ทำรังต่อซะแล้วครับ นี่แขวนไว้พี่น้องเอาต้นสาบเสือเป็นกิ่งหลักนะครับ โอ้โห อย่างแจ่มเลยพี่น้องเอ้ย อยู่เฉย แต่น้ำหวานไม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับประมาณเท่าเดิม นะผมแต่ว่าปิดตาสวยครับ เสียดายรังใหญ่ๆที่ผูกไว้ไม่อยู่พี่น้องพอก็ฟักตัวหมด ทำน้ำหวานพอจะเลี้ยงตัวอ่อนได้เขาก็ไปเลย ไม่อยู่ต่อ นะฮะ โอเค เดี๋ยวสักครู่ครับเอาไก่ตัดกิ่งแป๊บนึง อ่ะโอเคครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูหัวน้ำกัน ว่าโอเคไหม นะครับผม มันจะเป็นแบบไหน โอ้โหหัวน้ำรีบมากเลยพี่น้อง <coughs> ถือว่าอยู่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่า ผมขอไม่เอาดีกว่านะครับ โอ้โห น้ำหวานอร่อยมากเลยพี่น้อง ขอกินนิดนึง อืม อร่อยสุดยอดครับ อือหือ โอเคพี่น้องปล่อยไว้ ไม่เอาต่อนะครับปล่อยละ พอดีกว่าครับพี่น้องหัวน้ำมันเล็กนิดเดียวครับ ขี้เกียจเอาปล่อยเขา เอาไปเลี้ยงตัวอ่อนขยายพันธุ์ดีกว่าครับ เนาะไปหารังใหญ่ๆหัวน้ำบึ้มๆดีกว่า โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้มาถึงดงผึ้งที่เคยเคยได้นะครับ เยอะๆตอนช่วงนั้นนะครับเป็นดงผึ้งพื้นที่เล็กๆพี่น้อง เอ่อได้หลายรังอยู่แล้วก็มาดูรังแรกที่ที่แขวนไว้นะครับ มาดูก็ปรากฏว่ายังอยู่แต่ว่า ผมสังเกตก็คือหัวน้ำเขาไม่ใหญ่ขึ้น จากเดิมปกติหัวน้ำมิ้มมือสองเนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับ เอ่อถ้าประมาณเหตุการณ์ที่ทำให้เป็นแบบนี้น่าจะประมาณ โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มาอยู่ ในดงมิ้มที่เคยได้นะครับที่ว่าได้หลายๆรังเป็นพื้นที่เล็กๆพี่น้อง มาดูมิ้มมือสองที่ที่แขวนไว้นะครับแล้วก็มามาเห็นแล้วยังอยู่นะพี่น้องแต่ว่า หัวน้ำเขาเล็กลงนะครับเขาไม่นูนใหญ่เหมือนปกติปกติผมจะได้ ช่วงที่แบบฝนไม่ตกเลยช่วงนั้นหน้าแรงๆแบบ ประมาณกุมภาอะไรเงี้ยมกรากุมภาเนี่ยผมตัดไว้แล้วผมไปตีเนี่ย หัวน้ำดีมากพี่น้องดีอย่างงี้เดี๋ยวหัวน้ำมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แต่ปรากฏว่ามาสังเกตช่วงหลังๆนี่คือฝนตกบ่อยนะครับน่าจะประมาณว่าออกหากินไม่ได้เลยเออทำให้ เอ่อมิ้มเนี่ย หัวน้ำหวานเนี่ย ไม่โตขึ้นนะครับผม นะฮะอาจจะเป็นแบบนั้นนะสำหรับความคิดผมนะ โอ้โหผิดหวังพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับไป รังใหญ่อยู่นะพี่น้องแต่หัวน้ำหวานไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ โอเคครับไปครับ ไปกันไปดูน้ำหวานดูมันรีบๆพี่น้อง น้ำหวานรีบลงเยอะเยอะเลย น้ำหวานปิดตานะพี่น้องดูจาก ตรงนี้นะ ดูครับ จากแต่ก่อนนะพี่น้องหัวน้ำเบ้อเร่อเลย เฮ้ยมันทำลงข้างล่างเอ้ยมันตีออกข้างๆเว้ยพี่น้อง ตีออกข้างๆเว้ยเฮ้ย แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าเดิมนะปกติมันจะใหญ่กว่านี้นะครับยุงขอขออภัยพี่น้องยุงมันกัด ยุงบินโฉบหน้าครับเอามือปัดในกล้องมันไอ้นี่ โอเคครับผม อืมตัดออก เถาวัลย์ครับ เหนียวสนิทอะไร อืม <laughs> เออไม่ออกสักทีเว้ยเออออกแล้ว นี่ฮะรอยผูกครับ รอยผูกก็ยังอยู่นะพี่น้อง รังก็ยังไม่เก๋เท่าไหร่โอ้เริ่มเก๋แล้วพี่น้องเอ้ย โอเคเดี๋ยวเรามายกมาดูกัน นะครับ นี่ครับผม ไม่ชัดเนาะเดี๋ยวเอาเอาสลัดตัวออกครับ ตอนสลัดนี่เบาๆนะพี่น้อง เดี๋ยวรังจะขาดหัวน้ำหวานจะขาด หัวน้ำหวานเต็มเลยครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมนี่แป๊บนึง อืมแบบนี้เลยมือเดียวครับ นี่ครับหัวน้ำหวาน ใหญ่มาข้างหนึ่งแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ นะฮะเวลาตัดให้ตัดเผื่อเผื่อตรงจุดผูกด้วยนะพี่น้องไม่งั้นหัวน้ำหวานจะขาดนะครับ โอเคพี่น้องไปแพ็คครับผมฟักเกือบหมดแล้วดีนะมาทันไม่งั้น หัวน้ำหวานดูดหมดแน่นอน <laughs> โอเคครับผมสวยงามครับผมไป โอเคครับผมไปต่อครับมันจะมีรังตรงนู้นนะฮะ รังที่เราเจอไว้ตอนนั้น เอ่อหัวน้ำยังเออเขากำลังทำกำลังทำรังเอ้ยทุย กำลังทำรังอยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นแบบไหนครับ หัวน้ำจะดีขนาดไหน นะครับผม ใกล้ถึงแล้ว น่าจะยังไม่ย้ายนะนี่อยู่ตรงนี้นะพี่น้อง เนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะ ยังอยู่พี่น้องดำเลอเลย นี่ฮะ โอเค น่าจะสะดุ้งแล้วพี่น้อง น่าจะรังใหญ่อยู่นะ โลกมัน เออแบบนี้สิ โอ้ย รังใหญ่พี่น้องรังใหญ่ แจ่มเลยแป๊บนึงนะ อุ้ยหัวน้ำเต็มเลยพี่น้อง โอ้โหสุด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 จัดครับผม ติดอ่างซะงั้น หัวน้ำหวานเกือบเต็มนะครับ นี่ฮะ โอ้โหอย่างดีเลยพี่น้อง นึกว่าจะไม่แจ่มซะแล้ว อ้าวแล้วผมเอากรรไกรไว้ไหนเอ่ยโอ้อยู่นี่ครับ ไกลอยู่นี่โอ้โหหัวน้ำครับ เคลียร์พวกนี้ออกก่อนพี่น้อง เอ่อเอาพวกสิ่งกีดขวางออกครับ เวลาตัด เวลาดึงรังออกนะฮะ หัวน้ำหวานจะไม่ขาดหรือขาดน้อยที่สุดครับ อ่ะโอเค มือเดียวมันค่อนข้างลำบากพี่น้อง ตัดนู่นเดินนี่ตัดนี่เดินนู่น อ่ะ โอเค โดนมิ้มต่อยนี่เป็นเรื่องปกตินะพี่น้องโดนผึ้งโดนอะไรต่อยเพราะฉะนั้น โดนผึ้งโดนอะไรต่อยเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกตินะพี่น้องอย่าเพิ่งไป กลัวมากจนแบบอันนี้บางทีเห็นแล้วอู้ คนมันต่อย ต่อยไปเรื่อยๆก็จะชินเองครับ แต่ว่ายังเจ็บเหมือนเดิมไหมเจ็บครับ แต่ก็เราจะเข้าใจว่าเออมันมันต้องต่อยนะอะไรแบบเนี้ย เก่งแค่ไหนก็โดนครับ เรื่องธรรมชาตินะมันเป็นของธรรมชาติควบคุมยากครับ เซียนแค่ไหนก็โดน นะครับผมเขาบอกโอ้ย มันต้องใช้ควันหรอก ดึงเอาเลยตัดเอาเลยว่ะโอ้โห ไม่เก่งขนาดนั้นครับ โอเคเวลาตัดคอนผมขอเตือนก่อน เวลาตัด สำหรับมือใหม่ด้วย กำลังหัดตีนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกวิธี ให้คุณเคลียร์พื้นที่ที่จะดึงออกเนี่ยเวลาเราตัดปุ๊บตรงนี้จะเป็นจุดที่เราถือนะครับ หรือจะตรงนู้นก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ แล้วก็เคลียร์ก่อน นะครับ เคลียร์ออก เวลานี่ปุ๊บ อ่ะ ปุ๊บเนี่ยออกแล้ว โอ้โหทิ้ง ทิ้งนู่นเลย ตังทิ้งดิ่งเลยโอเคทีนี้พอจะตัดปุ๊บ เวลาจะตัดจริงๆเราเราไม่ได้ถือกล้องนี้อยู่แล้วเนาะเพราะเราไม่มีโกโปรเราต้องวางกล้องเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เราต้องตัดยาวๆครับเนี่ยครับ เพื่อจะมีช่วงให้จับนะครับ เพื่อจะถือนะครับผมอย่าไปตัดจำอย่างนี้เลยนะพี่น้องไม่ได้นะ ตัดสักขนาดนี้พี่น้องให้มันห่างสักมือหน่อยจะเป็นมือใหม่นะครับมือใหม่มือเก่านะครับ ตัดจะห่างสักขนาดนี้ หรือว่าถ้าตรงนี้มันไม่สะดวกตัดแล้วก็ทิ้งห่างฝั่ง โอเคครับผม มาแล้วครับ นี่ฮะ โอ้หัวน้ำสวยมากเลยพี่น้อง ประมาณสองอาทิตย์กว่าครับ หัวน้ำใหญ่นะครับผมสังเกตว่าเวลาผมตัดเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ยาวเห็นไหมอุ้ย เนี่ยยาวแล้วก็ถือได้สะดวกได้สบายครับ นี่ฮะ เวลาตัดนะครับมือใหม่นะครับให้ระวังหรือคุณจะตัดยาวสองข้างก็ได้แล้วแต่สะดวกครับแต่เวลาดึงถ้าตัดฝั่งไหนฝั่งหนึ่งยาวมากบางทีมัน มันจะลำบากเวลาตอนดึงออกเพราะฉะนั้นเรากะดูด้วยว่าเคลียร์พื้นที่เข้าออกให้ดีหัวน้ำจะได้ไม่แตกนะครับอันนี้คือแทบไม่แตกเลย นะครับผมมันจะมีแค่กิ่งที่มันฝังอยู่ในหัวน้ำแล้วต้องตัดออกแล้วมันก็จะหัวน้ำจะขยับแล้วก็จะแตกแค่นั้นเองแต่ เรื่องสิ่งกีดขวางขูดนี่ไม่มีนะครับผมเคลียร์ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการเตือนระวังสำหรับมือใหม่นะครับเวลาตัดคอนออกนะครับ ให้ระวัง ศึกษาไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆเดี๋ยว คุณจะเข้าใจธรรมชาติเองนะครับโดยเฉพาะการหามิ้มการตัดกันอะไรตามแล้วแต่คุณถนัดเลยนะครับแต่ว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันจะสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆจะทำให้เราเก่งขึ้นเองครับไป หาต่อครับ ทุกคนพามาดูนี่ครับ มาหาเห็ดกอไผ่แล้วไม่เจอพี่น้อง เหมือนเห็ดนี้ผมเคยดูกับแฟนผมว่าอยากปลูกนะอยากปลูกกอไผ่แล้ว ปลูกเห็ดแบบนี้นะครับ อันนี้เหมือนถ้าจำไม่ผิดก็เห็ดเยื่อไผ่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้เพื่อนไอ้แฟนผมดูครับ ไม่คิดว่าใช่นะ เพราะมันมีแบบตะข่ายแบบเนี้ย เออ <laughs> แปลกมากเลย เออหายากครับผม ไปดูมิ้มกอไผ่ครับ สามสี่กอไม่เจอสักกอเลยครับพี่น้อง โอ้วันนี้แปลกหามิ้มยากครับไป หาต่อครับ สุดๆไปเลยพี่น้อง <laughs> ประมาณ สามสิบสี่สิบ โลครับอันนี้ของจริงพี่น้องเดี๋ยวผมดูขอดูเวลามันเอ่อตอนนี้บ่ายโมงเกือบจะบ่ายสองแล้วผมออกมาตั้งแต่เก้าโมงพี่น้อง เก้าโมงก็ได้รังเดียวนะครับรังแรกก็ไม่เอาเพราะว่าหัวน้ำนิดเดียว รังที่สองก็เป็นรังเก่านะครับ อันนี้รังที่สาม รังที่สามนี่คือไอ้ตัวนี้มันหายพี่น้อง นี่ มันร่วงหายผมก็ถ่ายไปผมก็เริ่มดู ผมว่าเสียงมันดังโคกคักนะผมก็เลย ตัดไอ้ตัวนั้นออกไม่ลงนะครับเดี๋ยวก็มาเจอเพิ่งเจอรังนี้ ขี่มาตั้งนานพี่น้องตั้งแต่เก้าโมงตอนนี้บ่ายสองสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสอง เออประมาณห้าชั่วโมง สองรังพี่น้อง โอ้โหสองรังครับกว่าจะเจอ <laughs> แน่นอนจริงๆพี่น้องขี่จนตาเหลือกอ่ะเออไป เราไปดูรังนี้นะครับรังไม่ใหญ่แต่หัวน้ำหวานดูนูนขึ้นมาดีเหลือเกินครับ ไปดูกันครับ อ่ะมาแล้วพี่น้องโอ้โหรังขาวสวยเลยพี่น้องเอ้ย รังงามขนาดชึบนี่เป็นไงแล้วกรรไกรผมไว้ไหนเนี่ย เรียบร้อยพี่น้องรังอย่างงามหัวน้ำหวานไม่มี เออหือมาอย่างไกลครับ มาอย่างไกลเจอฤทธิ์ฝนไอ้ฝนบ้านนี่ก็ตกทุกวันทุกวันพี่น้องเอ้ย จะจะตกอะไรนักหนาเดือนเมษาแล้วมันตั้งจะร้อนแบบมันแรงนะ มิ้มไม่ได้ใส่น้ำหวานเต็มที่แล้วมันจะไหลตกทุกวันเลยโอ้โหผมก็เซ็งกับฝนนะ โอ้หากินลำบากจริงพี่น้อง ไม่ตกอะไรนักหนา โอ้โหน้ำหวานก็ถือว่าพอมีครับเอาครับผมมันมาไกลนะครับ มาไกลมากพี่น้อง ผมก็ต้องเอาอะ โอ้โห ควันโอเค อย่าลืมครับ ตัด ตัดพวกนี้ออกให้หมดก่อน เนี่ยพี่น้อง มือใหม่เนี่ยระวังให้ดีครับพวกนี้ครับ เนี่ยตัวทำให้น้ำหวานแตกครับ เนี่ย กิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย ตัดแล้วอันนี้ออกให้หมด ถ้าดึงปุ๊บแหม ชอบไปเกี่ยวจังหวะมันได้จริงๆพี่น้องเลย จังหวะคาบลูกคาบดอกนี่เกี่ยวหมดอ่ะ โอ้โหมดแดงครับ อ่ะแล้วเวลาเลือกตัดนะครับพี่น้อง เนี่ยสมมติ เราจะถือฝั่งนี้ใช่ไหม แล้วก็ตัดยาวๆเลย ชึบนี่ อ่าเราจะถือฝั่งนี้แล้วฝั่งนู้นเราก็ตัดสั้นๆเอา นะครับโอเค เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงครับ สุดๆพี่น้องนี่ไหม มันมีน้ำหวานเหลืองๆให้เห็นอยู่ ถ้าคือถ้าน้ำเต็มนี่คือแจ่มเลยนะ โอ้โหแต่น้ำไม่เต็มครับเสียดายครับพี่น้องฝนตก ดูข้างหลังผมดิมืดตึ๊บเริ่มมาละ โอเคแพ็คพี่น้องขี่รถหาต่อ นะครับ วันนี้ก็จะมาดูไอ้ไม้ที่เขาบอกเจอผึ้งหลวงเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนพี่น้องพื้นที่ก็บอกไกลมากแล้วเขาบอกจุดไม่ได้นะครับ ผมก็เลยมามั่วเลย เพราะวันอาทิตย์นี้จะพาพานมุมไปตีผึ้งหลวงนะครับ ไม้นี้ก็เลย เขาบอกว่ามีก็เลยพามาดูครับ มาหาไว้ก่อนพี่น้องถึงวันนั้นจะได้ไม่เสียเวลานะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เจอก็ไม่ได้มาหาที่นี่แต่ก็จะมีอีกรังนึงพี่น้อง รังก็กำลังสวยอยู่นะครับคราวนี้ไม่น่าจะหายนะ ขอให้ไม่หายครับเพราะผมรอพันมุมมาตีด้วยกันนะครับผม นะฮะเดี๋ยวไปหาต่อดีกว่าอันนี้ก็แพ็คครับผมรังก็กินเอา เติมพลังงานครับเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> พี่น้อง ผมมาดูมิ้มที่เคยเจอตอนนั้นเจอรังเล็กๆนิดหนึ่งพี่น้องแต่นี้ไม่อยู่แล้วแต่ก็มาเจออีกรังหนึ่งพี่น้องเกาะอยู่ต้นต้นยูคาเนี่ยแบบเนี้ย ต้นที่เขาตัดไปแล้วนะมันก็จะแตกหน่อขึ้นมา กิ่งนิดนึงพี่น้องแต่ว่ากิ่งมันหัก กิ่งมันหักเว้ยมันทำให้รังมันเอ็นลงมาแล้ว ต้องทำรังยึดกับ ไอ้ตัวต้นต้นหลักเขาอะแล้วหัวน้ำหวานโคตรใหญ่ ปิดน้ำไม่มิดด้วยพี่น้องเห็นเห็นแบบหัวน้ำหัวน้ำหวานเลย เดี๋ยวจะให้ดูครับผมสุดยอดมากเลยครับ ป่ายูคาครับผม นี่พี่น้อง เห็นขาวๆไหม ยังไม่ได้ลงควันไม่ได้อะไรนะครับ นี่เห็นไหมยังไม่ได้จุดเลย โอ้โหพี่น้อง อู้ มาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวขอจุดแป๊บนึงพี่น้อง สนอมแล้ว โอ้ยขอเวลาแป๊บนึงครับ ไปผม ค่อยๆไป อ่ะโอเค ส่งควันไปก่อนเลย อย่าบอกนะหัวน้ำพร่องอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยหัวน้ำพร่อง โอ้โหโคตรเซ็งเลยพี่น้อง เนี่ยฝนตกทุกวันผมโคตรเบื่อเลยอะ โอ้โห อย่างเซ็งเลยพี่น้องไม่มีน้ำหวานเลยสักนิดเดียวครับ อุตส่าห์เจอพี่น้อง ดูหนอนผีเสื้อครับ มาเกาะ ฝากรังไว้ โอ้โห กิ่งก็หักพี่น้องดู มันใหญ่จนหักอ่ะ ไม่มีเหลือเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย โอ้ไม่มีพี่น้องมันเป็นน้ำครับ ดูครับแห้งกัก ไม่มีน้ำหวานเลยสักนิดเดียวครับ นี่เป็นรังโอ้พี่น้อง โคตรดีใจที่เจอ <laughs> ก็เซ็งเลย ไม่มีน้ำหวานเลยครับโอ้โห ได้แค่คลิกไม่ได้ของ นี่ครับหนอนผีเสื้อครับผมปกติจะมีตัวตัวแม่มันอยู่นะเนี่ยว่ามันวางไข่เสร็จแล้วมันก็ไปครับ แล้วถ้ายังไม่วางไข่มันก็จะเกาะตัวเท่านิ้วโป้งมือครับพี่น้องตัวใหญ่มากเลย โอเค สวยไปพี่น้อง ไม่เป็นไร <laughs> โอ้หัวน้ำบักใหญ่เลยครับ ดูดิกิ่งหักเลยพี่น้องดูกิ่งนี้ ตายเลยอ่ะกิ่งตายเลยอ่ะโอ้โห ปิดหัวน้ำไม่มิดว่าสั้นผมว่าสายตาสั้นด้วยนะ เห็นขาวๆนึกว่าโอ้โห แม่เซ็งเลยครับไป ฝนก็ตกทุกวัน น่าเบื่อมากเลยถ้าเกิดฝนไม่ตกนี่แจ๋วด้วยนะพี่น้อง โอ้โหโอ้โหงานหยาบพี่น้องเอ้ย เกาะบนต้นพุทรา งานแบบนี้พันมุมนี่เกลียดมากครับ ดูครับ ขึ้นง่ายอยู่พี่น้อง แต่ปัญหามาติดตรงนี้นี่นี่นี่ ดูผมอยู่ตรงนี้โอ้โหงานหยาบเลยพี่น้องเอ้ย งานยากครับ ขอดูคอนก่อน โอ้คอนพอได้อยู่ โอ้โหรังเบลเลอร์เลยพี่น้องโอ้ย้อยไปแล้วครับ เดี๋ยวจะทิ้งตัวมาหาผมแล้วเดี๋ยวขอ ขอลงคอนก่อนพี่น้องเดี๋ยวให้ดูว่าย้อยแบบไหนครับที่ว่าอันตรายครับ นี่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  โอ้โทรศัพท์ โทรศัพท์ใหม่ดีกว่าไหม <laughs> เอองบยังไม่มีโอเคพี่น้องแบบนี้แหละที่เรียกว่าย้อยลงมาครับ เตรียมตัวพี่น้อง ก่อนที่เขาจะอันนี้มาลมควันก่อน โอเคครับผมตอนนี้รมควันไปแล้วไม่รู้ว่าหัวน้ำหวานจะเป็นแบบไหนนะพี่น้องเดี๋ยวมาเจอกันข้างล่างครับผมโอ้ยยุงก็เยอะพี่น้อง นะฮะผมเจอข้างล่างรังแก่แล้วนะครับรังนี้ผมไม่สามารถที่จะแขวนกลับคืนได้นะครับผม เดี๋ยวจะแปะไว้ข้างบนนั่นแหละเออเดี๋ยวจะเอาลงมาจากหัวน้ำนะครับไป ลุยครับผมขอเวลาสักครู่ครับ โอ้พองอีกพี่น้อง กลัวหัวน้ำจะเป็นรูเหลือเกินครับ ลงมาแล้วครับ <laughs> ดูสภาพหัวน้ำ ไม่คือเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหแต่ว่ามีน้ำไม่มีนะครับมีเต็มไอ้ตรงที่มีมันมีแต่ดูตรงแฟบๆเดี๋ยวมันจะเอาอะไรมามีอ่ะพี่น้อง ดูดิ มันทำอะไรแปลกๆ <laughs> ต้นพุทราหัวน้ำมันยาวเป็นศอกกันนะ ดูเป็นศอกเลยถ้าเกิดเต็มนี่คือแบบ โอ้โหครึ่งขวดน้ำหวานได้อ่ะพี่น้อง แต่ดูนี่ขวดเอ็มร้อยจะได้หรือเปล่า <laughs> โอ้ตายตายโอ้วันนี้ต้องขอบอกว่ายอมยกธงขาวครับ หายากจริงพี่น้องหาโคตรยากเลย ผมขี่มาประมาณยี่เกือบยี่สิบหมู่บ้านมั้ง ตลอนไปทั่วตลอนแบบไม่หยุดเลยข้าวเพิ่งได้กินตะกี้เนี่ยกินเอาข้าวเหนียวมา ปั้นหนึ่งครับเพิ่งได้กินเพิ่งกินตะกี้นี่ครับกินเสร็จก็มาเจอนี่เลย โอเคพี่น้องไปหาต่อครับพอมีเวลาบ้างเดี๋ยวนิดนึง ไปพี่น้องโอเคพี่น้องตอนนี้หมานแล้วครับหมานตอน สามโมงครึ่งพี่น้อง <laughs> จะกลับบ้านแล้ว เจอมิ้มอยู่กอไผ่ครับ สองรังพี่น้องรังนี้รังหนึ่ง อันนี้รังหนึ่งเออ ไซส์เท่าๆกันเลยพอขนาดนี้ กำลังน่ารัก กว่าจะเจอ หากอไผ่วันนี้ประมาณ โอ้ยเยอะมากพี่น้อง สี่สิบห้าสิบกอยาวเป็นแถว ไม่มีสักกอเลยไม่มีสักนิดเลย ไม่มีสักกอเลยพี่น้องหายังไงก็หาไม่เจอครับ โอ้งงเซ็ง หายังไงหาไม่เจอเลยพี่น้องไม่มีสักกอเลย เออเนี่ยเพิ่งมาได้เนี่ย หนึ่งสองแต่วันนี้ไซโลไม่เจอเลยนะเจอไอ้รังหนึ่งไอ้ไซโลพิการตะกี้นี่ไอ้รัง นี่แหละรังที่แล้วนี่ครับที่ต้นต้นพุทรานะครับ โอ้ยอย่างเซ็งเลยพี่น้อง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูรังนี้กันครับ นี่พี่น้องเล็กๆมองยากหน่อยรังมันเล็กครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตัดแล้วก็เอาออกมาให้ดูครับผมเดี๋ยวเราสักครู่นะครับ โอเคครับพี่น้องครับขึ้นไปแล้วครับไม่สนอมเลยครับพี่น้องรังเล็กนิดเดียวหัวน้ำเล็กนิดเดียวครับแล้วดูครับ อืม ได้แผลอีกแล้ว ยาวเลยพี่น้อง ตกต้นไผ่ก็ถือว่าได้แผลมาพี่น้องโอ้โห อย่างเซ็งนะมดแดงก็เยอะด้วยครับโอ้โห ขึ้นไปนึกว่าจะโอเคดีกว่าน้ำหวานมองดูเหมือนน้ำหวานใหญ่นะพี่น้องแต่เอาจริงน้ำหวานเล็กนิดเดียว โอ้แดงเพียบเลย โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปดูอีกรังหนึ่งว่าจะสนอมไหม รังนี้ไม่สนอม <laughs> ไม่โอเคครับถ้ามันไม่โอเคผมก็ไม่เอานะพี่น้อง ให้เขาขยายพันธุ์ต่อไปครับผมไป ไปดูอ่ะโอเคพี่น้อง ถอยทับ ขึ้นไปดูแล้วเหมือนกันเลยสองรังขนาดใกล้เคียงกันน้ำก็ไม่มีแถมเจอดงมดแดงอีกพี่น้อง โอ้ย แสบแผลก็แสบครับ หลุดเป็นยาวเลยพี่น้องเลย เจ็บหนักอีกโอ้โหแดง โอ้โห นี่ โอเคพี่น้องไป หาต่อครับทางกลับบ้านพอดี อาจจะได้อีกสักรังสองรังโบกสองโบกไป <laughs> ยอมเลยวันนี้ อะไรก็ไม่รู้พี่น้องโอ้แต่ละรัง แต่ละที่ โอเคไปครับไป